ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็เปิดเผยถึงการร่วมงานกับคุณวราวุธ
ใช่ค่ะ ก็มีการตอบคำถามประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าอะไรยังไงบ้าง ทางนายกเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกตินายวราวุธเคยเดินทางมาพรรคภูมิใจไทยไหมล่ะยกเว้นงานวันเกิดพรรคส่วนชัดเจนแล้วหรือไม่ว่าจะมาร่วมงานกับภูมิใจไทยนายกก็เลยบอกนะคะบางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากคนพูดมากเนี่ยคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะเพราะฉะนั้นยืนยันไม่มีกลุ่มไม่มีก๊วน
ค่ะ
มีก๊วนเดียวก๊วนหนูนี่แหละเพราะว่าทุกคนเรียกผมว่าพี่หมดส่วนนายสุชาติก็บ้านติดกันคุยกันทุกคืนจะไปไหนผมก็ตามถึงบ้านนี่แสดงเห็นความสนิทชิดเชื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ถามถึงว่าสาเหตุที่คุณวราวุธทำไมถึงเลือกที่จะทิ้งพรรคชาติไทยพัฒนามาร่วมกับพรรคภูมิใจไทยเรื่องนี้คุณอนุทินตอบว่ายังไงคะ
ปกติเขาเคยมาที่นี่ไหมล่ะยกเว้นงานวันเกิดพรรคอะอย่างที่บอกไงครับเราตั้งหน้าตั้งตาทำงานท่านนายกไป นะครับผมก็เพิ่งพบกับท่านครั้งสองครั้งได้ยินชื่อเสียงท่านมานานใฝ่ฝันมานานว่าเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสได้ทำงานการเมืองกับท่านวันนี้ก็ฝันก็เป็นจริงแล้วก็ดีใจคนที่ทำให้ฝันเป็นจริงได้ก็ท่านสุชาติชมกลิ่นเราก็ต้อง ใช้เครือข่ายใช้ความสัมพันธ์ใช้อะไรที่เรามีอยู่แต่ต้องมาทำดีให้กับบ้านเมืองนะครับ
ฝันต่อไปคือการกลับมาเป็นนายกอีกรอบในสมัยหน้าใช่ไหมคะท่านนายก
ผมฝันต่อไปเหรอ ฝันต่อไปคือขอให้ได้ รับความ ไว้วางใจความมั่นใจจากพี่น้องประชาชน ให้มาก นั่นคือความฝันนั้นสูงสุด
ค่ะ
สรุปที่นายกตอบประเด็นเรื่องคุณวราวุธคือนายกบอกว่าใครก็รู้ว่าผมเนี่ยกับนายวราวุธเหมือนพี่น้องคลานตามกันมาสมัยที่นายบรรหารศิลปอาชาอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยก็ดูแลตนเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยเคยพูดกับผมไว้ว่าไปไหนก็ให้ดูแลน้องด้วยมีอะไรก็ดูแลกันพูดตั้งแต่ตอนท่านยังไม่สิ้นแล้วตอนนี้ก็ถือเป็นจังหวะดีที่ก็มาคุยกันว่าการทำการเมืองจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แยกกันทำอาจจะเกิดประโยชน์กับประชาชนไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นก็เห็นโอกาสชัดเจนกันแล้วว่าเราให้โอกาสคนทำงานไม่มีกั๊กหรือว่าก้าวก่ายกัน
ค่ะเพราะเป็นกระแสแรงนะคุณวราวุธศิลปะอาชาโอ้โหนี่จะยุบพรรคทิ้งเลยเหรอจะย้ายมาซบทั้งหมดเหรอในส่วนของภูมิใจไทยพรรคยังอยู่นะคะแต่ว่าเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็เป็นคุณกาญจนาขึ้นมาแทนค่ะแต่ในส่วนของคุณวราวุธก็มีการชี้แจงตอบคำถามนักข่าวด้วยนะคะถึงการย้ายมาที่พรรคภูมิใจไทยในครั้งนี้เดี๋ยวไปฟังคุณวราวุธกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
การทำงานนั้นแน่นอนเราอยากจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดนครปฐมจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสุพรรณบุรีให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเวลาเกิดปัญหาอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นในนครปฐมและจังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยเกิดสถานการณ์น้ำท่วมอย่างหนักหนานะครับแล้วก็คงจะอยู่ต่อไปอีกนานดังนั้นเนี่ยการได้รับการสนับสนุนนะครับจาก กระทรวงหน่วยงานของรัฐต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนผมคิดว่าก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
จากชาติไทยพัฒนาเปลี่ยนเป็นภูมิใจไทยมั่นใจได้ยกพื้นที่เหมือนเดิมไหมคะ
ผมคิดว่าสมาชิกที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับเราทำงานกันอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะครับผู้สมัครของเราสสของเรานั้นทำงานเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดแล้วก็หวังว่าจะได้รับความไว้วางใจครั้งหนึ่งก็มั่นใจครับ
นี่ค่ะ คุณวราวุธนะคะบอกว่าคือการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยยากไหมนักข่าวถาม คุณวราวุธบอกว่าเป็นการคุยกันกับทุกคน ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว เห็นความต้องการของสมาชิกที่อยู่ในพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ แล้วเชื่อว่าการมาอยู่กับพรรคภูมิใจไทยครั้งนี้ก็ยังมีโอกาสได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม